สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่คลิปแรกของ Worldyssey นะครับ บันทึกของเด็กติดเกมที่ฝันอยากจะเที่ยวรอบโลกสำหรับทริปนี้นะครับก็เป็นทริปแรกที่เราได้ออกนอกประเทศกันเลย ขึ้นเครื่องครั้งแรกด้วยตื่นเต้นมากๆ ประเทศที่เราจะไปกันนะครับ เรามั่นใจว่าหลายคนคงเคยไปเยือนกันแล้วเนาะนั่นก็คือญี่ปุ่น ประเทศแห่งการ์ตูน เกม และ subculture ต่างๆ ซึ่งนั่นเป็นเหตุผลที่เราเลือกที่นี่เป็นที่แรกกันเลย <laughs> เอาล่ะ ไปเปิด map ใหม่กันเลย สำหรับทริปนี้นะครับ เราไม่ได้ไปเมืองหลวงอย่างโตเกียว แต่เราไปกันแถบคันไซ โดยมีเป้าหมายแรกคือการไปสัมผัสวัฒนธรรมที่เมืองหลวงเก่าอย่างเกียวโตนั่นเองแหมมาประเทศเขาทั้งทีจะคุยอยู่แต่เกมกับการ์ตูนก็คงไม่งามเนาะทริปนี้เรามากันช่วงมิถุนายนนะครับ ช่วงมรสุมเพราะเห็นแก่ตั๋วถูก ส่วนฝนจะตกไหมนั้น ก็คงต้องมาลุ้นกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลังจากที่เราไปหาอะไรกินกันมาเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะไปที่
วัดเทนเรวจิครับเปล่าวะใช่ปะ
เทนริว
เทริจิครับ
แล้วก็ตัดตามด้วยป่าไผ่นะครับ
เราจะไปทำอะไรกันคะ
ไปเดินสิครับ จะทำอะไรจะปีนต้นไผ่เหรอครับไปกิน
และเราก็มาถึงวัดเทนริวจิกันแล้วนะครับ วัดนี้เป็นวัดพุทธนิกายเซน และได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกด้วย บรรยากาศที่นี่ร่มรื่นมากๆ โดยเฉพาะสวนนิกายเซนเนี่ยสวยมากเลย บวกกับลมเย็นๆที่พัดมาตอนนั่งอยู่ในร่มเนี่ย เรียกได้ว่าไม่อยากลุกไปไหนเลยล่ะครับ แต่เราคงจะเอ้อระเหยอยู่ที่นี่ไม่ได้เนอะเพราะเรายังมีโปรแกรมอื่นจะต้องไปต่อ เมื่อก่อนที่นี่เป็นพระราชวังคาเมยามะ แต่ถูกเปลี่ยนมาเป็นวัดโดยโชกุนอาชิคงะ พูดอย่างนี้ทุกคนคงไม่คุ้นเท่าไหร่ แต่ถ้าบอกว่าเป็นคนนี้ล่ะก็คงจะรู้จักกันแน่เลย ใช่แล้วโชกุนคนเดียวกันในอิคคิวซังนั่นแหละครับ ส่วนเหตุที่เปลี่ยนมาเป็นวัดนั้นก็เพื่ออุทิศให้กับจักรพรรดิโกไดโงะครับ สำหรับที่มาของชื่อวัดเทนริวจินะครับ เทนริวแปลว่ามังกรสวรรค์ เกิดจากทาดาโยชิ น้องชายของโชกุนอาชิคงะเนี่ย เขาฝันเห็นมังกรทองบินผ่านแม่น้ำ และเชื่อว่ามังกรตัวนั้นน่ะเป็นวิญญาณของจักรพรรดิโกไดโงะครับ แล้วเราก็มาถึงป่าไผ่ Arashiyama กันแล้วนะครับ ที่ที่เราจะได้ปล่อยให้น้ำตาเนี่ยได้กินและปีนต้นไผ่สมใจ เฮ้ยไม่ใช่ บรรยากาศค่อนข้างดีเลยทีเดียว แต่คนก็เยอะหน่อย ถ้าอยากหามุมถ่ายรูปสักมุมเนี่ย ก็จะยากนิดนึง ทางเดินค่อนข้างยาวเลย มีทางแยกด้วยนะ ซึ่งพวกเราเดินสำรวจกันไม่หมดนะครับ ข้างในก็จะมีร้านขายของที่ระลึกซึ่งทำจากไผ่ด้วย ส่วนที่นี่คือศาลเจ้าโนโนมิยะ อยู่ติดกับป่าไผ่เลย ศาลเจ้าแห่งนี้เป็นสถานที่ที่เจ้าหญิงซึ่งยังไม่ได้แต่งงานจะมาชำระตนให้บริสุทธิ์ ก่อนจะไปทำหน้าที่ที่ศาลเจ้าใหญ่อิเซะครับ ศาลเจ้าแห่งนี้เนี่ยยังรู้จักกันในนามศาลเจ้าแห่งการแต่งงานด้วยนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะมาขอเรื่องความรักหรือว่ามาขอคู่เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับ ก่อนจะออกจากย่านนี้นะครับ เราก็มีแลนด์มาร์คแห่งสุดท้ายที่จะไปเก็บกัน เพิ่มมาโดยฟ้าผู้ชื่นชอบของเล่นเลยนะเนี่ย นั่นก็คือโตเกียว Arashiyama Music Box Museum ด้านล่างจะเป็นร้านขายกล่องดนตรีกับคาเฟ่ ส่วนด้านบนจะเป็นพิพิธภัณฑ์ จะแสดงกล่องดนตรีขนาดใหญ่และหุ่นกลไก ซึ่งก็จะมีไกด์เป็นคุณลุงคนหนึ่งคอยไขเล่นเครื่องนั้นเครื่องนี้ พร้อมกับอธิบายเป็นภาษาอังกฤษให้เราฟัง ซึ่งพวกเราเนี่ยฟังไม่ออกกันสักคำเลยครับ มันเป็นอังกฤษแบบญี่ปุ่นอะค่าเข้าจะอยู่ที่ประมาณ 1,000 เยนนะครับ แต่ช่วงที่เราไปมันมีโปร ถ้าหอมแก้มกันเนี่ยจะได้ลดครึ่งราคา ซึ่งขอบกับฟ้าก็ใช้ไป ส่วนเรากับน้ำตาลนั้นขอบายดีกว่า โปรแกรมสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับก็คือหนึ่งในวัดชื่อดังของเกียวโต วัด Kinkakuji นี่เอง เชื่อว่าหลายคนเคยเห็นในหนังและในการ์ตูนกันมาบ้างแล้วนะครับ และวัดแห่งนี้ยังอยู่ในเรื่องอิคคิวซังด้วยนะ ซึ่งเจ้าของก็ไม่ใช่ใครอื่นโชกุนอาชิคังะของเรานี่แหละ ที่นี่เป็นวัดนิกายเซนถูกไฟไหม้มาแล้วหลายครั้งแต่ก็มีการสร้างใหม่ตลอด เดิมทีเป็นที่อยู่หลังสละพระราชสมบัติของโชกุนอาชิคังะ แต่หลังจากโชกุนเสียชีวิตแล้วก็ถูกเปลี่ยนมาเป็นวัดครับ สำหรับตั๋วเข้าวัดนะครับผมชอบมากเลยเก๋มากมันเป็นยันนะครับ หน้าตาไม่เหมือนตั๋วทั่วไปดูขลังดีเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้ด้วย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับทริปในวันนี้ ได้เวลาไปหาอะไรกินแล้วก็กลับที่พักกันแล้ว ง่วงมากเดินทางมาทั้งคืนเนี่ยยังไม่ได้นอนกันเลย แต่หารู้ไหมว่าก่อนนอนเนี่ยเรามีเรื่องวายป่วงรออยู่แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปอ่านกันในบันทึกของวันนี้ได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ